สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ตอนนี้สาวมีกำลังสิมาเก็บเนื้อหมูให้เอื้อยนางพี่น้อง หมูกะตากมาหลายชั่วโมงแล้วได้พี่น้อง เอื้อยนางเพิ่นก็พลิกไปพลิกมาจนแห้งแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาเก็บพี่น้อง เก็บเพื่อเตรียมจะเอาไปแพ็คแล้วก็ส่งให้ลูกค้า มื้อนี้มีออเดอร์เข้ามาพี่น้อง ประมาณ 11 แพ็คเนาะพี่น้องนี่ ตอนนี้หมูเฮากะได้ที่แล้วพี่น้องนี่ แห้งสะมัดดีเลยเนาะ สีกะงามงามเลยพี่น้องนี่ ตอนงามๆเลย ติดมันพี่น้องนี่ สวยๆเลยเนาะ เบิ่งไกลๆเลยนี่ ตอนใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่น้องนี่ เนื้อนุ่มกรุบๆเลยนี่ สนใจก็สั่งมาได้คือเก่าเด้อพี่น้อง ทำสดใหม่ทุกวันเลยนี่ สาวมีก็สิเก็บใส่กะละมังเฮาเลย นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 โมงแล้วพี่น้อง สาวมีก็สิเร่งเก็บแล้วก็สิแพ็คเตรียมส่งตามออเดอร์เนาะ เพราะว่าขนส่งนะเพิ่นจะปิด 3 โมงเนาะ ถ้าเฮาไปส่งทันรถเพิ่นก็จะออกเดินทางไปเลยพี่น้อง นี่ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดแฮงขนาด เหมาะสำหรับการตากหมูเนาะ นี่ เก็บง่ายๆเลย เพราะว่าเอื้อยนางเพิ่นแกะให้เรียบร้อย สวยเลย สวยงามมาก ทำตามออเดอร์เลยนะจ๊ะ ฝากพี่น้องอุดหนุนหน่อยเด้อ หมูแดดเดียวอร่อยอร่อยหอมหอม ครบเครื่องด้วยสมุนไพรพี่น้อง เวลาเฮาทอดหรือว่าเฮาย่างนะ งาเพิ่นสิมีกลิ่นหอมเนาะ ไป มันแดดมันฮ้อนพี่น้อง เข้ามาเลย มาเบิ่งอยู่ฮ่มเลย นี่ เตรียมแพ็คใส่ถุงกันเลยพี่น้อง กำลังแพ็คหมูพี่น้อง
นี่พี่น้องก็จะได้แบบนี้เลย เฮาก็มาชั่งน้ำหนัก
แพ็คแล้วก็ชั่งน้ำหนัก
จ้า ถุงละ 2 ขีดเนาะจ้า
แล้วก็ซีล
จ้า โอ้ย โอ้ย มีคนจาม
สามีอุ้มน้องมิวพี่น้อง
มื้อนี้ฝากลูกไว้กับน้องนะพี่น้อง ให้สามีอุ้มให้ก่อน เพื่อเฮาสิเฮ็ดแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนแหน่เด้อจ้า
หมูงามๆ เลยพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆ กินกับข้าว เป็นกับแกล้ม ทานเล่นพี่น้อง
กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ที่พี่น้องเห็นมันแทรกคือหลาย แต่ว่าบ่หลายพี่น้อง เวลาทอดออกมามันจะพอดีเลย มันจะนุ่ม
สองขีด แล้วเราก็ใส่เกินไปนิดนึง
ตอนนี้เอื้อยนางก็แพ็คแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว
บัดนี้เราก็สิมาซีลถุงหมดเนาะพี่น้อง ถุงเฮาหมด อันนี้จะเอาไว้บัดซื้อถุงมา
ซื้อถุงมาค่อยแพ็คต่อ ตอนนี้เอื้อยนางเพิ่นก็สิเริ่มขั้นตอนการซีลสุญญากาศพี่น้อง
เดี๋ยวซีลก่อนนะ
สุญญากาศพี่น้อง
เครื่องซีลก็จะเจ๊งนะพี่น้องเอ้ย
ใส่ซองกันชื้นคักแน่เด้อพี่น้อง
เรียบร้อยจ้า หลายปีแล้วเนาะ แต่สมัยอันซีลปลาแห้ง เพิ่นเลยดูดบ่อยากแฮงปานใด โอ้ บ่ได้ตัวนี้
นี่พี่น้อง หน้าตาหลังจากซีลเรียบร้อยแล้ว งามขนาดเลยพี่น้อง
เพื่อสิซีลได้พี่น้องเอ้ย
หลายปีแล้วเครื่องนี้ก็ เอ้ยนางก็แพ็คใส่ถุงสุญญากาศเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมจะเอาไปส่งให้สำหรับพี่น้องทุกๆท่านที่สั่งเข้ามาเนาะพี่น้องนี่เด้ เป็นแพ็คแบบนี้เลย นี่แพ็คสุญญากาศอย่างดี งามๆเลยพี่น้อง นี่ สีเนื้อแบบสวยมาก เพราะว่าทำสดใหม่ทุกวันเลย เด้ ครบแล้วพี่น้อง 10 วันนี้มี 11 แพ็คพี่น้องเอ้ย 11 ออเดอร์เนาะ ไปบัดนี้สาวมีกะสิเตรียมตัวไปขนส่ง ไปส่งของกับเอื้อยนางแล้วพี่น้อง บัดนี้ไปกันเลย
พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ออเดอร์มาส่งหมูอีกแล้ว 10 กว่าแพ็คเนาะจ้ะ มา ไปส่งให้เพิ่นเลย
ใช่ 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 มาส่งที่แผงฝากนะ ครับผม เดี๋ยวผมทำให้ในแชทครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
น้อง หลังจากส่งหมูแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เอื้อยนางก็พามาฮับของกล่องไปรษณีย์ สาวมียังบ่ทันฮู้เลยว่าแม่นหยังเนาะ เอื้อยนางว่ามาก่อนว่าเพิ่นสิปิดปะแล้ววะ
เพิ่นนัด 3 โมงพี่น้อง อีก 10 นาทีตอนนี้ 3 โมง
มาฮอดแล้วพี่น้อง ติดต่อรับสิ่งของจดหมาย
ที่ว่าเป็นกล่องนะคะ ที่ว่าโทรหาหนูเป็นกล่องมันแตก มันเป็นอันเครื่อง
ตาเอ
พ่น
ตาเอ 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 หาว
อยากเที่ยว อยากเที่ยว
ได้เที่ยวไปรษณีย์ก็ดีใจแล้วครับ <laughs> ใช่ไหม
คือว่าเฮาให้เฮามา
โอ้
ก่อน 3 โมงนั่น ปิด 4 โมง
ปิด 4 โมง อ๋อ อันนี้
อันนี้เบิ่งก่อน เพราะว่า
มันแตกแม่นบ่
แตกบ่ มันเป็นหยัง
แกะ แกะเลย
แกะเลยเนาะ
มันเป็นถัง
คือทางให้เพิ่นแกะให้เลยเนาะ แกะเบิ่งเลย กลัวมันแตกเสียหาย
วันจันทร์ที่จะถึงจันทร์อังคารพุธนี่เพิ่นมาสิมาตรวจเยี่ยม ก็เลยอยากจะให้ ทำความสะอาดตรงนี้ มาปกติ ทีแรก ความเป็นระยะ หลังจากที่ได้ หน้านี้ ก็คือ เหนียว เหนียวมันจะมีเนาะ โอเค เน้นเก็บธรรมชาติ
เครื่องพ่นบ่
ค่ะ
บ่น่าสิเสียเนาะ
ช่วง 3 4 แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาเมื่อไหร่ 3 4 5
เหนียวแท้ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นชอบ เข้าห้องน้ำ
โอ้
แล้วพวกเราก็
ตายในหัวปะเนี่ย
เอาในสายที่มือมันจะสกปรกอีก
ที่เนี่ยใช่ปะ เขาครอบมา
วันจันทร์ผมไปประชุม
ตัวไหนวะ
วันจันทร์ผมไปประชุม
ยกขึ้นออกสื่อ
ว่าเพิ่นอาจจะเข้าวันที่ 4 บ่ 4 นะครับ
ใหญ่อยู่เนาะ
เพราะว่าลงเครื่องที่วันจันทร์
แกงอย่างว่าเนี่ย นี่มันซีน อ๋อ มันที่แต่นี่ แกงนี่ก็ได้วะ
ให้เป็นออกมาก่อน
ตรวจแล้ว
0.5 ก็ได้
ประมาณ 3 4 เนาะ เริ่มเน้น
พ่น
ยามันถึกถัง
เอาขึ้นมือเนาะ อุปกรณ์ โอ้ หนักเลย มันต้องมีเครื่องเลยเนาะ โอ้โห เลยนะ
มันเป็นเครื่องอันนี้
เครื่องพ่นยา
ยา ยามันถืกถังอันนี้มันแตก
มันเป็นยังเนาะ ได้อยู่เนาะ โอเค
เป็นเครื่อง
เครื่องปั๊มเนาะ
เซ็นหลัก เซ็นหลักแทนก็ได้ เขียนชื่อเลยก็ได้ เอาลงมาครับ
มาแล้วเป็นไงนาง โอเค
โอเค บ่แตก
โอเค ไม่แตกเสียหาย จ้าขอบคุณจ้า
เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่ค่ะ อันสาวมีกับเอ้ยนางไปรับของอยู่ไปรษณีย์เนาะสาวมีก็ยังบ่ทันฮู้เรื่องดอกว่า อันนี้คือหยังเดี๋ยวให้เอ้ยนางเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ นะเอ้ยนางเว้าสู่เพิ่นฟังเนาะ
เออ <laughs> สาวนอน อันมื้อเช้านี่พี่น้องแม่นางอัน ได้รับโทรศัพท์จากไปรษณีย์เนาะเพิ่นโทรมาหาว่ามีอันของมาส่งเด้อว่าซั่น
อืม อืม
แม่นางก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเพิ่นก็ว่าเป็นหยังมันเป็นกล่องใด เป็นกล่องเพิ่นว่ามาเบิ่งเอาเด้อเพราะว่ามันมีอันบุบมันบุบเพิ่นว่าหา
อืม
ยามันแตกของข้างในมันเป็นหยังเพิ่นว่าให้มารับอยู่ไปรษณีย์เด้อบ่ได้ไปส่งเพิ่นว่าหั้นนะ
อืม
ดีแต่ก็ไปรษณีย์เพิ่นไกลแน่พี่น้องเฮาก็ได้ไปเอาไปเบิ่งว่าเป็นหยังไปเบิ่งรถมีอัน PFC คนหนึ่งเพิ่นนั่น เคยทักมาบอกแม่นางว่าเพิ่นสิอันส่งเครื่องอัน พ่นยาเพิ่นว่าไปให้
อืม
แต่ยาหันยังเพิ่นสิส่งมาตำหลังเพิ่นว่าแต่ส่งเครื่องมาก่อนเพิ่นว่านะไปก็เป็นเครื่องพ่นยาเนาะพี่น้องเครื่องใหญ่เด้เครื่องบักใหญ่เพิ่นส่งมาให้
อืม ใหญ่ ตามภาพที่สามีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องในวิดีโอต่อเพิ่นแกะตรวจเช็กสินค้าให้เราเนาะ
อืม
ยานมันแบบอันนั้นมันพอดีว่ามันกระแทกพี่น้องกระแทกจนนั้นกล่องบุ้มนะ
อืมมันกระแทก แม่นางเลยย้านอันโตถังเพิ่นนะย้านไปถึกถังเพิ่นแตกนำก็เลย
อืม
ไปเบิ่งเอา อยู่ไปรษณีย์
อืม
ไปก็บ่แตกพี่น้องเพราะว่ามันบุบยังบ่เข้าถึง
อืม
แล้วเครื่องบักใหญ่
เครื่องบักใหญ่นักพี่น้องเพราะมันเป็นอันเครื่องจักรหั้นนะมันมีเครื่องจักร
อืม มันเป็นเครื่องจักรพี่น้องบ่แม่นเครื่องอันแบบเราโยกแล้วอันพ่นได้มันเป็นเครื่องจักรแบบเติมน้ำมัน
อืม
เฮาอันนี้ก็สิใส่น้ำยาป้าหนูน้อยเป้หมดนี่แล้วพอแห้งพี่น้องย้านบ่ไหว
บ่หนักบ่
หนูน้อยตัวน้อยๆหนึ่ง
มันต้องผู้ชายเนาะ
อืม บ่อายเสียจังอุ
อืม
มีอุปกรณ์เพิ่น
เดี๋ยวพี่น้อง อุปกรณ์เพิ่นเนาะขออนุญาตเพิ่นเด้อสามีลองยกขึ้นมาเบิ่งนี่เด้
เออ
พี่น้องหน้าตา ประมาณนี้เลย นะ
เอาน้ำซะอีก <laughs> น้องน้อยไหวบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะถ้าบ่ไหวเราก็จ้างวานคนมาช่วยก็ได้
แบก เออ
มันต้องแรงผู้ชายเด้
แม่น
ป้าพี่น้องเอ้ยเครื่องนี่ค่ะ
น้ำก็บ่แม่นเป็น20 ลิตร
เป็นเครื่องที่ดีเด้ รุ่นดีเลยแล้วก็ราคาน่ะแพงแน่นอน
อืมน่าสิแพงพี่น้อง
แพง
เพิ่นส่งอันนั้นมาให้เบิ่งก็โอ้แพงเลยพี่น้อง10,000กว่าบาทพุ่นใดนี่
อ๋อ
อืม
ราคาแพง
ว้า แพงแท้
สำหรับอันเกษตรกรโดยเฉพาะได้เนี่ย
แม่นจ้ะ
หนักพี่น้องเอ้ยเครื่องจักรปิดกล่องไว้เก็บไว้ให้ดีๆพี่น้อง
น้องมิวสิกก็รับแล้ว
เพิ่นให้อัน เอาเมื่อแบบใดให้น้องมาเอาบ่
เออ ให้น้องมาเอาเลย
เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะพี่น้องว่าอันน้องซุกหรือน้องโตเกียวสิได้มาไทยก่อนเนาะประมาณวันที่เท่าใดเดือนใดเนาะ
เพื่อเฮาได้ใช้กับผู้ใดยามไร่ยามนาผู้ใดสีดอันยาพ่นยาอัน อะไรอย่างวะ
เดี๋ยวเด้อแม่นางเบิ่งเด้อ
เพิ่นส่งคู่มืออะไรมาให้เบิ่งอยู่
เดี๋ยวเราสิจัดกล้องใหม่พี่น้อง เพิ่นบ่เสมอนะ สามีก็เก็บหมูเนาะพี่น้องเก็บหมูให้เอื้อนางแล้วเรียบร้อยแล้วก็ฟ้าวเอื้อนางก็แพ็คเรียบร้อยแล้วก็ไปส่งอยู่อันร้านอันรับส่งเนาะพอดีทัน
เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
สวัสดีครับท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหนุ่ม168นะครับเทวกุลก็จะมาแนะนำ เครื่องพ่นยาฮุสวนา
คลิปวิดีโอพี่น้อง
เป็นเครื่องพ่นยารุ่นเขาเรียกว่ารุ่น top อีกหนึ่งรุ่นของวงการนะครับ
วูดสโวนาบ่เพิ่นว่ากี้นี่
แล้วก็ใคร
เครื่องพ่นยา
นะครับท่านใดที่ยังไม่เคยรู้จักแบรนด์สินค้าแบรนด์
ฮูดสวาน่าแบรนด์สินค้าระดับโลกป้า
ฮุสวนา ผม
ดีได้นี่พี่น้อง
จะขอพูดพื้นฐานของฮุสวนาให้ท่านเกษตรกรท่านลูกค้าได้ฟังนะครับ
นึกว่าเป็นรุ่นดีเลย
ฮุสวนาเนี่ย เป็นสินค้าของประเทศสวีเดนนะครับ
เดี๋ยวสามีสิขึ้นวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
บริษัทฮุสวนาเนี่ย ก่อตั้งโดยพระเจ้าคาร์ลที่ 6 ของสวีเดนก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ของสวีเดน ก่อตั้งที่ แม่น้ำฮุสวนาก็คือฮุสวนานี่ก็มาจากชื่อแม่น้ำแรกเริ่มเดิมทีนะครับ บริษัทนี้ก็ผลิตปืนมาก่อนนะครับประมาณ
เพิ่นก็
300 กว่าปีที่ผ่านมา
อธิบายเกี่ยวกับสินค้าให้ฟังเนาะพี่น้อง
แล้วก็ในด้านของเครื่องมือการเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง
อันเพิ่นผู้ที่ซื้อให้นี่แหละเนาะเพิ่นส่งวิดีโอมาให้เรา
เครื่องพ่นยาไม่ว่าจะเป็น เลื่อยนะครับเลื่อยก็
ฟัง เกี่ยวกับคำแนะนำเกี่ยวกับอัน
จะตอนนี้ก็จะเขาเรียกว่าอะไรมีชื่อเสียงมากนะครับทั่วโลกนะครับ
สินค้าของเพิ่นนี่แหละเนาะเดี๋ยวอัน
แล้วก็พวกเครื่องพรวนดิน
สามีจั่งสิส่งให้น้องเบิ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปเบิ่งย้อนหลังเนาะเพราะว่ามันยาวอยู่เดะเนาะพี่น้อง
เครื่องเป่าลมนะครับ
อ่ะ
รถตัดหญ้านะครับรถ
ไปอันส่งหมูให้เอื้อยนาง
สวีเดนก็คือเป็น
ไปนำกันนี่แหละพี่น้องไปส่งหมูอยู่ร้านนั้น รับส่งเนาะเพิ่นว่าอีกแป๊บเดียวจะปิดร้านแล้วพี่น้องเกือบบ่ทัน
เพิ่นบอกแม่นางว่าบ่ให้เกินอัน บ่าย 3 โมงเด้อว่าซั่นพาเดี๋ยวฟ้าวไปเด้ว่า
เร่งเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่หาแล้วก็ส่งหมูเรียบร้อยแล้วก็แล่นเข้าไปไปรษณีย์แล้วไปรับ กล่องเครื่องมาพี่น้อง
อืม
เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณพี่น้องเด้อสำหรับออเดอร์ที่สั่งหมูแดดเดียวของเอื้อยนางเข้ามาเด้อดีใจหลายพี่น้อง
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อจ้าที่อุดหนุนแม่ลูกอ่อนแม่นางเฮ็ดหยังออกมากับพี่น้อง FC อุดหนุนทุกอย่างเลยขอบคุณหลายๆจ้า
แม่น บ่ปะบ่ถิ้มเลยเนาะ
บ่ปะบ่ทิ่มคนทำมาหากินเนาะพี่น้อง
เวลามีออเดอร์เข้านะเพิ่นก็ดีใจเด้อพี่น้องมีความสุข
ค่ะ มีความสุขพี่น้องเอ้ย
น้องมิวนอนพี่น้อง
นอนแต่ฮ้อนเหงื่อแตกเต็มเลยสิพาไปอาบน้ำก่อนพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ
ป้าโคตรว่าฮ้อน
ฮ้อนแฮงขนาดเลย งานเกษตรพี่น้องเอ้ย คือสีแหมเลย ไปเลาะช่วงนี้
ดีแต่เฮาไปมื้อที่ว่ามืดครึ้มฟ้าฝนนะพี่น้องย่างสบาย
แม่น
คันไปฮ้อนดูตายแล้ว
บ่ไหว แม่ลูกอ่อน นอนน้อยหาวพี่น้องเอ้ย
หาวนอน ว่าสินอนกลางเว็นก็บ่พอได้นอน น้องมิวนอนน้อยเดียวก็ตื่น นอนน้อยเดียวก็ตื่น
ดูขาต้นนี่พี่น้อง
ฮ้อน เพิ่นเหงื่อออก นอนบ่ได้พี่น้อง มันฮ้อน ในเฮือนก็ฮ้อน มีนา เมษา พฤษภา 3 เดือนเนาะ กรกฎาฝนจะเริ่มตก
ฮ้อนแฮง
3 เดือนเพื่อสิผ่านไปได้
อยู่กับพัดลม พัดลมก็เอาได้เนาะ มันแบบว่าปั่นเอาความฮ้อนเนาะ อายฮ้อน น้องมิวโตเร็วมาก คุณคอมเมนต์มา โตไวจังเลย
คือผู้ใหญ่พี่น้อง คือแบบเลี้ยงคนแบบ 5 เดือน 6 เดือนขึ้นไปอะ บ่คือแบบเด็กน้อยแบบเพิ่งได้ออกมา เพิ่งคลอดออกมาแบบอันนั้นน่ะบ่คือเลย
คันเพิ่นนั้นฮู้เมื่อนี่เพิ่นบ่ได้เอาได้ท่านอนแบบนี้พี่น้อง อยากแต่นั่ง
อยากนั่ง นั่งอย่างเดียว
บัดเฮาเอาเอนลงเพิ่นก็พยายามลุกเอง ครึ่งคอขึ้นมาเอง ป้าว่าน้องมิว
ขาก็แข็งแล้ว ยืนจึกแข็ง ย่างไวแล้วเนาะ ขาแข็ง คอหันตั้งแต่
ย่างแล่นนะแม่แหละ
เกิดออกมาเนาะ คอน่ะแข็ง
คอตั้งชูคอเลย <laughs> ออกมา โอ้ย ว่าแม่ละย้านนะลูกอันคอยังอ่อนอยู่หั้นนะ เฮ็ดได้ว่าชูคอขึ้นมา
ผมรีบโตครับแม่ครับ
ผมรีบโต
ผมจะไปหาสาวครับ
เท้าน้อยๆ เท้าน้อยๆ เป็นตาซังพี่น้อง หมั่นเขี้ยว
เป็นตุ่มแดงๆ น้อยๆ แล้วเป็นคือเม็ดทราย ฮ้อนออกมาแล้วเป็นตุ่มแดงๆ พี่น้อง ทายาหยังก็บ่เซา เป็นหมดโตเลย เต็มหมด เหงื่อออกแบบขึ้นแบบเป็นผื่นแดงๆ
ผมน้องมิวก็เส้นใหญ่เลยเนาะ เออนาง
เส้นใหญ่ มันออกแต่ทางเทิงก่อน <laughs> อันคือตำรวจน้อยนี่พี่น้อง นี่ อันนี้ยังบ่ออกทางนี้ ยังล้านอยู่
ให้เอื้อนางเอาน้องมิวนอนจักเล็กจักน้อยเนาะ นอนให้เพิ่นเต็มอิ่ม เพราะว่าตอนแลงนี่เฮากะว่าสิไปต่อยอดทำบุญเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีวัดอยู่ใกล้ๆ เฮานี่แหละ เพิ่นอันมีงานบวงสรวงพระธาตุเนาะ เฮาก็ว่าสิไปต่อยอดทำบุญนำเพิ่นพี่น้อง ตอนห่มๆ แลงๆ พุ้นละเนาะ
พี่น้องได้ยินเสียงสวดบ่ เสียงดังบ่
เพิ่นกำลังสวดพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเฮาอะแดดห่มก่อนจั่งไป ตอนนี้บ่ไหว ฮ้อน
แม่น
ไปส่งของผ่านมาเมื่อกี้นี้รถหลายหลาย
แม่น จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับอันเพิ่นที่ฝากเครื่องอันพ่นฉีดยามาให้น้องใช้ทางเซโนเนาะ สาวมีกับเอื้อยนางตางหน้าไปรับสิ่งของมาไว้นำก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้องมารับเอาเมือไปไว้ใช้เนาะ จังใดก็ฝากติดตามรับชมตอนน้องเอาไปใช้งานพู้นแหละเนาะ เฮาก็รับมาไว้ก่อนพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เพิ่นเอ็นดูแบบสั่งเครื่องนี้มาให้พี่น้อง เครื่องนี้ก็ราคาแพงแพง แม่นางเราเกรงใจเพิ่นขนาดพี่น้อง
แม่น เห็นราคาตกใจเลยพี่น้อง สาวมีก็ดี
เห็นราคาแล้วตกใจพี่น้องเอ้ย แพง
ราคาแพงแฮง เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อแบบซื้อดีให้เลย แบบใช้งานได้ยาวๆไปเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นของที่จำเป็น เกี่ยวกับการเกษตร ทำไร่ทำนา ทำสวน ปลูกพืชผลต่างๆเนาะ ใช้แบบ โอ้ ทนพี่น้องเอ้ย สาวมีเห็นแล้ว ยี่ห้อดีเลย ใช้กุ้มตลอดเลยนี่ค่ะ
รักษาดีๆ แบบเฮาใช้แต่ในครัวเฮือนน่ะ
แม่น เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวมีกับเอื้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ พบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี
สบายดีจ้า
บ๊ายบาย